ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ ตอนนี้ผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับก็ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้จาก การอนุเคราะห์ของอาแสงเพียรนะฮะโอ้ตั้งแต่มากลับมาอยู่บ้าน ใหม่ๆแล้วนะก็ อาแสงเพียรก็ได้ ยกมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ใช้ในการขับขี่ไปทำงาน1คันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณอาแสงเพียรย้อนหลังอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ จำได้ว่า3 ปีนี้ล้างไปแค่3 ครั้งเองนะ เมื่อวานนี้ก็ล้างมาละนะฮะ เพื่อเตรียมที่จะเอาขึ้นดอยวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ก็เลยไปทดสอบเครื่องด้วยนะว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้จะสามารถขึ้นไป3 ดอย กับเขาได้ไหมนะถ้าขับขึ้นได้ก็เท่ากับว่านักท่องเที่ยวทุกๆท่านก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ ถ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้คันได้นะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทางเข้านะฮะวัดป่าแฝกเหนือครับ ก็เป็นบ้านป่าแฝกเหนือซึ่งซุ้มที่ ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ครับก็เป็นซุ้มประตูทางเข้าบ้านป่าแฝกเหนือที่ออกแบบโดยอาจารย์เจริญมาบุตรนะฮะศิลปินเมืองคนพะเยาของเรานะฮะ ก็ ถนนเส้นนี้นะฮะมาจากเชียงรายเพื่อที่จะไปพะเยานะฮะถ้าใครมา จากพะเยาที่จะไปเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าท่านแวะเข้าทางนี้นี่ก็คงจะต้องวนกลับ แต่ถ้าท่านเข้าทางวัดศรีบุญเรืองสามแยกมะพร้าวเผาขึ้นปางปุเลาะ ผาแดงป่าเมี่ยงลงมากิ่วลมแล้วท่านก็จะทะลุออกเส้นทางนี้ แล้วก็สามารถไปเชียงรายต่อได้ นะฮะ ถ้าท่านจะไปพะเยานะฮะท่านก็แค่ มาเส้นทางฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็มา ยูเทิร์นนะซึ่งจุดสังเกตก็คือเทศบาลตำบล ป่าแฝกนะฮะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่จุดที่ผมอยู่ ก็ท่านสามารถยูเทิร์นแล้วก็ เข้าไปลอดซุ้ม เพื่อเป็นสิริมงคลนะเพราะว่าการออกแบบนี้ซุ้มของ อาจารย์เจริญมาบุตรออกแบบมามีทั้ง พระพุทธรูปนะฮะ ตัวแทนสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะแล้วก็มีเทวดาคอยปกปักรักษานะฮะ แล้วก็มีไก่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นไก่ ฟ้าไก่แก้วอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมจำไม่ได้ละว่าตอนที่ผมมา ทำคลิปวิดีโอในการ เปิดป้าย ผมได้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไก่อะไรแต่เป็นไก่พื้นเมืองเรานี่แหละฮะ เป็นศิลปะพื้นเมืองล้านนา ซึ่งอาจารย์เจริญมาบุตรก็ออกแบบไว้ สวยงามมากครับ ก็จุดนี้ ก็จะเป็นจุดที่ เริ่มต้นในการที่จะขึ้นไปด้านบนนะฮะส่วนจุดต่อไป ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ลอดซุ้มนี้ไปที่กิ่วลมนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันครับว่า บรรยากาศณตอนนี้ ข้างบนจะเป็นยังไงบ้างนะจากหนองเลงทรายมาที่นี่ใช้เวลาไม่เกิน15นาทีครับผมก็ผมพยายามจะเก็บข้อมูลจับเวลาไว้ด้วยนะฮะ ขี่แบบสบายๆไม่รีบเร่งนะฮะประมาณไม่เกิน15นาทีถึงครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นบนนะครับได้ ครับ นี่ฮะ ทีมงาน ทั้งเทศบาลตำบลป่าแฝกตำบลเจริญราษฎร์สีถ้อยวันนี้ก็คงจะขึ้นไปเตรียมงานเก็บงานรายละเอียดกันนะเพื่อที่จะเปิดงานวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนครับกิ่วลมจะเป็นยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ